สวัสดีครับผมพบกับผมครับพรานหมีกระช่องพรานหมีล้วนแหลกครับผม วันนี้ก็มากับพรานใหญ่ใส่ถุงปุ๋ยครับ ก็พามาดูผึ้งมันยังเคยแล้วครับผม ผึ้งก็เห็นแล้วครับรังหนึ่งตอนนี้กำลังหาของทำครบครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปชมรังกันมาตัวอีกทีหนึงครับ ครับผม มาตัดกันเลยครับ กล้องอาจจะสั่นนะครับผมไม่ได้มีกิ่งต่างผมเอากล้องไว้ก็กิ่งใหม่เลยโอ้ย โอ้ยตอดกล้องครับเดี๋ยว อืม ผมไปตอดกล้องครับบังกล้อง ไปอยู่ครับผม แผ่นน้อยๆ ขาว ครับผม โอเคครับ โอ้ย ดุจริงๆพี่น้องเลย หาถุงครับพี่น้อง แล้วก็ถุงไปไหนหมด เออต่อตีนต่อตีน โอ้ย หาช่องโยงลงกันครับพี่น้องมีแต่หนาม หนามเล็บแมวครับ เออ หนามคักคัก ครับผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขออนุญาตลาไปก่อนครับผม